สวัสดีครับพบกับ Set-thong ครับในคลิปนี้ผมนำข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นหัวหน้างานที่ดีในหัวข้อ 20 เคล็ดลับการเป็นหัวหน้าที่ดีนะครับ เหมาะกับทุกท่านครับไม่ว่าท่านจะทำงานอยู่หรือท่านที่ เกษียณจากงานไปแล้วแล้วมีลูกมีหลานก็สามารถที่จะสอนลูกสอนหลานได้เช่นกัน นะครับเป็นข้อมูลส่งต่อกันให้ลูกให้หลานก็ได้เหมือนกันโดยเฉพาะท่านที่ กำลังทำงานอยู่แล้วก็คาดหวังกับการเจริญก้าวหน้าในสายงานนะครับรู้ไว้ก็ดีว่าการเป็นหัวหน้าที่ดีนั้นจะต้องทำตัวอย่างไรนะครับวันหนึ่งที่เราไปเป็นหัวหน้าเราจะต้องทำตัวอย่างไรจึงจะเรียกว่าเป็นหัวหน้าที่ดีนะครับ20 เคล็ดลับการเป็นหัวหน้าที่ดี การเป็นหัวหน้าที่ดีนั้นไม่ได้หมายความว่าตัวเองบอกตัวเองว่าเป็นหัวหน้าที่ดี มันต้องเกิดจากแสงสะท้อนหรือเสียงสะท้อนจาก ลูกน้องหรือพนักงานที่อยู่ใต้บังคับบัญชา หรือแผนกข้างเคียง นะครับว่าเขามองอย่างไรเห็นอย่างไรและอีกส่วนหนึ่งก็คือหัวหน้างานของเรา นะครับว่าเขามองเราอย่างไรมีอะไรบ้างไปดูกันครับ ลงมือทำให้เห็นหัวหน้างานต้องลงมือทำให้เห็นต้องสามารถ ทำงานเป็น หัวหน้างานที่เก่งกาจสามารถสุดๆเลยก็คือยืนกอดอกแล้วสั่งงานแล้วลูกน้องไม่เกลียด นั่นมันก็ยากไปอีกระดับหนึ่งแต่ในระดับพื้นๆก็คือลงมือทำให้เห็นเพื่อให้เขาเห็นว่าเราสามารถทำได้จริง ไม่ใช่สั่งอย่างเดียวเพราะฉะนั้นถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับลงมือทำให้เห็นนะครับ ข้อต่อไป ใจดีแต่ไม่ตามใจ คำว่าใจดีเนี่ยมันเป็นเรื่องของเหมือนกับเรียกว่าพระเดชพระคุณนะครับแต่การตามใจมันจะทำให้เหลิงแล้วก็เสียนะครับการใจดีก็หมายความว่าคนใจดีเนี่ย คนก็จะเข้าหา แต่คนใจไม่ดีดุร้ายคนก็จะไม่เข้าหาอันนี้เป็นเบื้องต้นเลยยกตัวอย่างเรื่องสีหน้าถ้าเรามีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับพูดจาไพเราะลูกน้องเขาก็อยากเข้าใกล้เมื่อเขาอยากเข้าใกล้เขามีโอกาสได้เข้าใกล้เขาก็มีโอกาสได้รับความรู้ได้รับการสั่งสอนจากเรานะครับ ข้อต่อไป มีเหตุมีผล ข้อนี้สำคัญนะครับมีเหตุมีผลถ้าไม่มีเหตุไม่มีผลแล้วเนี่ยเหมือนกับไม่มีเหตุผลนะเป็นคนไม่มีเหตุผลแล้วพูดจา เอาแต่ใจ โมโหโทโสไปเรื่อยไม่รู้จักเอาเหตุผลของความเป็นจริงไม่รู้จักเอาเหตุและผลมาพิจารณามาสั่งมาสอนมาใช้ในการทำงานมันก็ไม่มีความน่าเคารพนะครับลูกน้องก็จะไม่เคารพเพราะฉะนั้นต้องมีเหตุมีผลนะครับ ข้อต่อไปเป็นกลางกับทุกคนนะครับไม่ลำเอียงมีคุณธรรมหัวข้อหนึ่งของการเป็นหัวหน้าคือเป็นหัวหน้างานที่มีคุณธรรม เป็นกลาง ทุกคนก็จะเคารพไม่ใช่เอ็นเอียงไปทางฝ่ายนี้ไม่ใช่เอ็นเอียงไปทางฝ่ายนี้ฝ่ายนี้ผิดก็ ไม่ผิดซะละนะไปด่าอีกฝ่ายที่ผิดไปดุฝ่ายที่ผิด หรือเมื่อการพิจารณา เงินเดือนการให้คะแนนสิ้นปี ก็ไม่เท่ากันทั้งที่ทำงานเหมือนกันอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับต้องเป็นกลางนะครับอย่าฝักฝ่ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ข้อต่อไปไม่ตำหนิใครต่อหน้าคนอื่นนะครับบางครั้งหัวหน้างานเนี่ยลืมไปว่า ทุกคนมีความอายทุกคนมีศักดิ์ศรีนะครับการไปตำหนิคนอื่นต่อหน้าคนอื่นนั้นมันเป็นเรื่องที่เหมือนประจานนะครับเป็นเรื่องไม่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดชมเชยต่อหน้าคนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าคนอื่นจะได้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับไม่ใช่ชมเชยแล้วแบบว่า เรื่อยเปื่อยเป็นเยี่ยงอย่างแต่การตำหนิเนี่ยมันเหมือนประจานเพราะฉะนั้นไม่ควรตำหนิใครต่อหน้าผู้อื่นนะครับในที่สาธารณชนประชุมกันอยู่แล้วไปตำหนิอย่างเงี้ยมันทำให้เขารู้สึกเสียหน้าหรือไม่ดีความรู้สึกมันไม่ดีข้อต่อไป ชมต่อหน้าทุกคนอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ว่าการชมคนเนี่ยชมต่อหน้าได้เพราะเราคาดหวังความเป็นเยี่ยงอย่างหรือเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะฉะนั้นการชมต่อหน้าทุกคนเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ดีอย่างประชุมกันหลายๆคนอย่างเงี้ยเรา ชมคนอื่นว่าคนนั้นทำงานดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีอย่างไรประโยชน์จะเกิดแล้วคนที่เขาเห็น ข้อมูลดีๆเขาก็จะทำตามถือว่าเป็นเรื่องที่ดีการชม ต่อหน้าสาธารณชนต่อหน้าที่ประชุมหลายๆคนนะครับเป็นเรื่องดีข้อต่อไป ปกป้องลูกน้องนะครับหัวหน้างานที่ดีต้องปกป้องลูกน้องนะครับเราเนี่ย เป็นคนสั่งงานหัวหน้างานเป็นคนสั่งงานเมื่อหัวหน้างานสั่งงานนะครับหัวหน้าก็ต้องรับผิดชอบในคำสั่งของงานนั้นๆเมื่อลูกน้องไปทำงานแล้วลูกน้องทำงานผิดพลาด หัวหน้างานก็ต้องออกหน้ารับแทนนะครับเพราะว่าตัวเองเป็นคนสั่งและที่สำคัญเลยคือความผิดต่างๆไม่ควรเกิดกับลูกน้องควรเกิดกับคนสั่งงานเพราะเราเป็นคนสั่งงานต้องปกป้องลูกน้องเรานะครับ หัวหน้างานก็ผิดได้เป็นเรื่องธรรมดานะครับในข้อนี้ทุกคนมีความผิดได้หมดเลยนะครับแต่ผิดแล้วผิดครั้งสองไหมมีการปรับปรุงแก้ไขไหมนั่นเป็นเรื่องสำคัญ ทุกคนมีโอกาสผิดได้หัวหน้างานก็ผิดได้เป็นเรื่องปกติแต่ว่าผิดแล้วมีการปรับปรุงแก้ไขไหมนะครับถ้าผิดแล้วมีการปรับปรุงแก้ไขมีการป้องกันมีการปรับปรุงไม่ให้เกิดขึ้นในอนาคตไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำสองก็ถือเป็นเรื่องที่ปกตินะครับเพราะฉะนั้นหัวหน้างานก็สามารถที่จะผิดพลาดได้นะครับแต่ว่าต้องมีการปรับปรุงตามหลังมา ไม่นินทาลูกน้อง นะข้อนี้ก็สำคัญหัวหน้างานต้องไม่นินทาลูกน้อง ถ้านินทาลูกน้องความเคารพมันจะเกิดไหมลูกน้องมี10คนเราไปนินทาลูกน้อง1คนอีก9คนได้ยินปุ๊บเขาก็มองว่าเฮ้ยถ้าเป็นเราเราก็ถูกนินทานี่หว่า มันก็ไม่น่าเคารพใช่ไหมเขาก็ไม่เคารพ แล้วมีลูกน้อง10คนลูกน้องไม่เคารพเลยสักคนหนึ่งแล้วจะไปคุมใครนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้นินทาคน1คนคน9คนได้ยินเขาก็ไม่เคารพเราเพราะฉะนั้นไม่นินทาลูกน้องไม่ควรนินทาลูกน้องถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยการนินทาคนนะครับ ไม่เอาเปรียบนะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรมใช่ไหมการเอาเปรียบลูกน้องเช่น คะแนนที่ได้หรือความดีที่ได้จากผู้บังคับบัญชาในระดับสูงขึ้นไปแทนที่จะให้ลูกน้องก็เอามาเป็นของตัวเองตัวเองสั่งตัวเองทำตัวเองสั่งตัวเองทำตัวเองสั่งตัวเองทำลูกน้องไม่ได้ผลงานเลยนะเอาเปรียบลูกน้องหรือบางเรื่องถ้าต้องใช้แรงไม่เคยไปช่วยลูกน้องเลยนะเอาแต่สั่งสั่งสั่งนี่ก็เรียกว่าเอาเปรียบลูกน้องนะเป็นตัวอย่างบางตัวอย่างเท่านั้นเองมีอีกหลายเรื่องนะครับ ข้อต่อไปให้คำปรึกษาได้นะครับหัวหน้างานนะครับโตขึ้นมาเป็นหัวหน้างานแล้วถือว่ามีความรู้มากกว่าเงินเดือนมากกว่าได้รับคำสั่งจากหัวหน้างานในระดับสูงๆขึ้นไปมากกว่ารู้ข้อมูลบริษัทมากกว่าเพราะฉะนั้นต้องให้คำปรึกษาลูกน้องได้ถือเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับถ้าลูกน้องมาปรึกษาเรื่องอะไรแล้วให้ คำปรึกษาไม่ได้ลูกน้องก็จะไม่เคารพเพราะฉะนั้นควรจะต้องปรึกษาได้นะครับปรึกษาได้ ข้อต่อไป อย่าเอาหน้านะครับอย่าทำงานเอาหน้าหัวหน้าบางคนนี่โอ้ครับครับครับได้ครับครับได้ครับแต่ว่างานทำไม่ได้ก็มาจ่ายให้ลูกน้องแล้วลูกน้องก็ต้องมารับผิดชอบในงานนั้นๆที่ทำไม่ได้หัวหน้างานก็คุยกับหัวหน้างานในระดับถัดขึ้นไปว่าสามารถทำได้ทำได้ทำได้ทุกอย่างได้ดีหมดนะแต่พอมาสั่งงานให้ลูกน้องลูกน้องทำไม่ได้ก็เป็นความผิดของลูกน้องโยนให้เป็นความผิดของลูกน้องแบบนี้เขาเรียกว่าทำงานเอาหน้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นหัวหน้างานอย่าทำงานเอาหน้านะครับข้อต่อไปให้โอกาส การให้โอกาสลูกน้องเนี่ยมันเป็นการ สร้างตัวเองด้วยนะครับถ้าลูกน้องเราเก่งแล้วโตขึ้นมามันก็ผลักดันให้เราโตขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้โอกาสลูกน้องเท่าๆกันโดยเป็นธรรมนะครับสอนคนนี้ก็ต้องสอนคนนี้ด้วยให้โอกาสเขาเติบโตก็ต้องมีการแข่งขันมีการประเมินนะครับให้โอกาสลูกน้องเติบโตไม่ใช่ลูกน้องเก่งกูก็จะกันเอาไว้เป็นของเราคนเดียวไม่ส่งไปให้ที่อื่นไม่ให้เขาเติบโตไปไหนอยากให้เขาช่วยงานเราไปตลอดชีวิตอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับไม่ให้โอกาสลูกน้องลูกน้องก็เติบโตไม่ได้นะครับ ข้อต่อไป เคารพเวลาส่วนตัว นะครับเคารพเวลาส่วนตัวการทำงานมันมีเวลาพักมันมีเวลาเบรกหรือเวลาส่วนตัวของเขาเนี่ยอย่างเช่นกลับไปบ้านแล้วอย่างเงี้ยเขามีเวลาส่วนตัวของเขาเราต้องเคารพเขาไม่ใช่ไปสั่งงานเขาเรื่อยเปื่อยโดยไม่คิดว่ามันเป็นเวลาส่วนตัวของเขาสั่งได้แต่วิธีการสั่งจะต้องเปลี่ยนไปไม่เหมือนสั่งงานปกติในเวลาทำงานนะครับอาจจะต้องเป็นการขอร้องด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นควรเคารพเวลาส่วนตัวของเขาไม่ไปยุ่งไปเกี่ยวจะดีที่สุดนะครับ ข้อต่อไปตั้งใจฟัง หัวหน้างานบางคนถืออำนาจบาตรใหญ่ลูกน้องพูดอะไรไม่ฟังเลยนะครับเอาแต่ใจตัวเองเป็นหลักข้าใหญ่อยู่คนเดียวข้าเป็นหัวหน้าข้าใหญ่ไม่ฟังลูกน้องเลยก็จะไม่ได้ข้อมูลที่ดีที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นหัวหน้างานที่ดีจะต้องตั้งใจฟังลูกน้องนะครับฟังลูกน้องฟังด้วยเหตุด้วยผลลูกน้องพูดอะไรบางทีมันก็มีประโยชน์นะครับเพราะว่าลูกน้องเป็นคนจับเนื้องานอยู่ ความเป็นจริงอยู่ตรงลูกน้องเพราะนั้นถ้าฟังเขาเราก็จะได้ข้อมูลไปบริหารจัดการที่ดีนะครับ ข้อต่อไป รับปากแล้วต้องทำได้นะครับสำคัญมากเลย รับปากอะไรแล้วต้องทำให้ได้รับปากลูกน้องว่าจะต้องไปทำอะไรอะไรอะไรให้ก็ต้องทำให้ได้ไม่ใช่รับปากไปเรื่อยเปื่อยแล้วให้เขาไปทำงานตอบแทนเสร็จแล้วพอเขาทำงานเสร็จกลับมาหาอ้าวเราทำให้เขาไม่ได้เหมือนหลอกเขาทำงานเหมือนหลอกให้เขาไปทำอะไรให้แล้วตัวเองก็ไม่ช่วยเขาไม่ทำให้เขาให้ได้เป็นการหลอกแสดงว่ารับปากแล้วทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องสำคัญรับปากใดๆแล้วต้องทำให้เขาให้ได้นะครับ ข้อต่อไปเป็นหัวหน้างานแค่ในเวลางาน นะครับ การเป็นหัวหน้างานนั้นบางทีคนหลงลืมไปนะ เลิกงานแล้วเดินเจอกันก็ ไปบังคับให้เขาทำนู่นทำนี่ไปกินเลี้ยงกันก็ไป แสดงอำนาจบาตรใหญ่ความเป็นหัวหน้างานนะ ไปอยู่เขาอยู่บ้านโทรศัพท์ไปก็ยังไปบ้งเป้งบ้งเป้งกับเขาใน เรื่องที่มันไม่ใช่ควรเพราะว่ามันเป็นเวลาของเขาเพราะฉะนั้นเป็นหัวหน้างานเนี่ยควรเป็นในเวลางานเท่านั้นไม่ควรที่จะไปเป็นนอกเวลางานนอกเวลางานควรเป็นกันเองมากกว่านะครับ ข้อต่อไปพร้อมช่วยเหลือ นะครับการเป็นหัวหน้างานนั้นนึกอย่างคือว่าเงินเดือนสูงกว่าตำแหน่งสูงกว่าแสดงว่าเราต้องเก่งกว่าเพราะนั้นต้องมีความพร้อมที่จะช่วยเหลือลูกน้องในทุกๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการทำงานนะครับ แต่ถ้าเกิดมากไปกว่านั้นก็ต้องช่วยเหลือเรื่องนอกงานได้ด้วยเช่นกันความเคารพความภาคภูมิใจของลูกน้องที่มีกลับมาก็จะมีมากขึ้นเขาจะได้ทุ่มเทงานให้เรามากขึ้นการที่เราไปช่วยเหลือเขาเขาก็จะภูมิใจเรานะครับช่วยเหลือเขาได้เป็นสิ่งที่ดีนะครับพร้อมจะช่วยเหลือทุกเมื่อนะครับ ข้อต่อไปคิดก่อนจะพูดนะหัวหน้างานบางคนสักจะพูดก็พูดไปนะอย่างเมื่อกี้นี้รับปากไปเรื่อยเปื่อยก็ทำไม่ได้พูดไปเรื่อยเพราะฉะนั้นหัวหน้างานต้องคิดก่อนที่จะพูดออกไปนะคำพูดเนี่ยมันสำคัญเป็นนายนะครับคำพูดเป็นนายกายเป็นบ่าวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดก่อนที่จะพูดก่อนที่จะพูดอะไรเนี่ยคิดก่อนว่าทำได้ไหมถูกต้องไหมดีไหม นะถ้ามันไม่ดีอย่าพูดมันไม่ถูกต้องก็อย่าพูดนะครับมันไม่ควรก็อย่าพูดเพราะฉะนั้นคิดก่อนพูดเสมอนะครับการเป็นหัวหน้านะครับจะต้องคิดก่อนพูดเสมอนะครับข้อต่อไป ควบคุมอารมณ์เป็นนะสำคัญนะถ้าหัวหน้างานควบคุมอารมณ์ไม่เป็นอะไรก็หน้านิ้วคิ้วขมวดหน้าบึ้งตึงใครอยากเข้าใกล้ไหมไม่มีใครอยากเข้าใกล้นะครับ เขาไม่เข้ามาใกล้เราเราไม่มีโอกาสได้สอนงานเขาเขาก็ไม่เก่งเขาไม่เข้ามาใกล้เราเราไม่มีโอกาสได้สั่งงานเขางานมันก็ไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นน่ะต้องคุมอารมณ์นะครับรู้ว่าโมโหรู้ว่าโกรธรู้ว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเราต้องรู้ว่าเราเป็นหัวหน้างานเราต้องทำให้ลูกน้องเข้าหาเพราะฉะนั้นเราต้องควบคุมอารมณ์โกรธก็อย่าแสดงออกว่าโกรธนะครับให้รู้ว่าหัวหน้างานต้องทำให้ลูกน้องเข้าหานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้นะครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ทั้งหมดนั้นเป็นข้อมูลดีๆนะครับคนที่จะโตไปเป็นหัวหน้างานนะครับสักนิดนึงนะให้รู้ไว้แล้วก็เตรียมตัวเราสามารถที่จะปรับปรุงได้เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับกลับไปที่คำว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามมันก็มีประโยชน์นะครับก็เป็นข้อมูลดีๆขอบคุณครับที่รับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ